ไปถ่าย
งามเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงเนินก่อน มาแล้วครับหลวงตาอยู่ข้างบนนู่น เดี๋ยวเราไปลอยข้างล่าง
โฮม ได้โฮมเลย
เออเลยคงมาใช่ไหม แล้วเขาจะเอามุมมุมกันนี่ดิกับเจ้าหน้าที่ดิ
ต้องไปโฮมกับแม่บ้านไป
พี่จะได้ ฮะ
โฮมกับอันไหม เห็นไหมเข้าวันไหม
นี่ตอนนี้คณะนะครับก็หลวงตากำลังเดินทางลงจาก เนินตรงนี้นะครับจะเข้าสู่บ้านท่าไคร้นะครับเราก็จะรออยู่จุดนี้นะครับ หลวงตาเมื่อกี้นี่ก็กำลังเดินลงมาจากวัดนะครับวัดป่าที่ นี่คือชาวบ้านนะครับที่มารอชม รอ กราบไหว้ขอพรขอบารมีจากหลวงปู่นะครับ เอาผ่าน้ำเด้อ
ไปเลย
ถ่ายอยู่หลังรถปลดล็อกก่อน ก็ตอนนี้กำลังลงมาจากวัดนะครับ เราก็จะลอยจุดนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ชาวบ้านนะครับที่มารอ ไหว้สักการะขอพรขอบารมีจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ แต่นี่มา หามาปูไว้ เอาน้ำมา นี่เราก็ได้เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาถวายหลวงปู่ หลวงตา โอ้โหพาปู่ ปู่พาไว้ในรถเอากระเป๋าห้องออกเอาไปไว้ข้างในรถนะ กระเป๋าเออกระเป๋าเอาไปไว้ในรถเอาพาปูไว้ ก็ขบวน กำลังนำนะครับ เอามาให้เรา มาแล้วกำลังลงมาจากเนินครับ เอาลูกเอาพาปูไว้ เดี๋ยวพี่พี่จะเอาน้ำถวาย อ่ะมาเลยครับมาทางนี้เลย
เอาโคมากันนะกันหน่อย
ก็ บรรยากาศตอนนี้นะครับ หลวงปู่กำลังเดินทางลงมาจาก วัดป่านะครับที่ก่อนถึงบ้านท่าไคร้นะครับ นี่ก็มี ชาวบ้านนะครับมารอนะครับ เราก็จะมีผ้านะครับอันนี้ ให้หลวงปู่ ได้ เหยียบบนผืนผ้าตรงนี้นะครับ
ไม่ได้เอามา
ตอนนี้หลวงตากำลังเดินมาเดินทางลงมาครับ รอสักครู่นะครับ หลวงตาอายุเจ็ดสิบนะครับ ก็ค่อนข้างจะเดินเร็วอยู่นะก็ แกเดินประจำทุกวัน ครับ อันนี้เป็น บรรยากาศของชาวบ้านนะครับณขณะนี้นะฮะ มาแล้วครับ ก็ ผ้าผืนนี้นะครับ ให้หลวงตาเหยียบบนแผ่นผืนผ้านี้นะครับ
เอาน้ำออกผู้บ่เมินแล้วว่าอย่าไปใจผ้าแล้วจะได้ผ้ากันจนย่างว่า เมินบอก
มาแล้วครับกำลังมาใกล้ถึงแล้วครับ ก็รอชื่นชมบารมีหลวงตาบุญชื่นนะครับตอนนี้ ถวายได้แต่น้ำนะครับปัจจัยไม่รับนะครับ <laughs>
อันเพิ่นอยู่ผู้ดินเดี๋ยวนี้หันแม่กำลังสิอั่นใส่อั่น
ตรงนี้เรียกว่าวัดภูดินนะครับอีก
กระเจ้าพามากระเจ้าพาเป็นรถ
ไม่กี่กิโลก็จะถึงบึงกาฬแล้วนะครับ
เออกระเจ้าพามา เจ้าเพิ่นมา ก็ลงจากวัดมานี่ เออ มีคนเออคนนี้ดอก
ใกล้ถึงแล้วครับ ผมก็จะรอ ถวายน้ำอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน
ตั้งเมื่อไหร่วะเก็บ
ตั้งบนได้บนลืมเอาขาตะกล่องมา จะให้หลวงปู่เคาะ หัวให้สักหน่อย
กระเป๋าปัจจัยนะครับ ไม่เสื้อผ้าเหยียบได้ยกเป็นกระเป๋ากระเป๋ากับ กระเป๋าตังค์ขึ้นไปเหยียบกระเป๋าตังค์
อ๋อครับ
มาข้างหน้านะครับเดี๋ยวหลวงตาจะเหยียบผ้าให้ไม่ได้ครับ สูงไว้
มาแล้วครับหลวงตามาแล้วครับ เคาะกระบาลหัวครับ ถวายนะครับ
อันนี้วางลงแล้วจ้ะแล้วตกเอาน้ำมนต์เด้อ
น้ำน้ำเอาเอาออกแค่เอาออกขวดหนึ่งนะครับ ไปทำน้ำมนต์นะครับ
ออกขวดหนึ่งทำน้ำมนต์
สาธุบุญด้วยค่ะคุณยาย
นี่คือญาติโยมนะครับ ผู้ติดตาม หลวงตานะครับ เอาน้ำเขาแบ่งไปเฮ็ดน้ำมนต์ ละครึ่ง ให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะหลวงปู่ หลวงตา ไปแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีรถนำขบวนไปนะครับ ก็ กำลังจะเดินทางเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ น่าจะประมาณอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี้นะฮะจะถึงตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็หลวงปู่ก็เดินเร็วมากนะครับ หลวงตานะครับ อันนี้จะ ผ้าผืนนี้นะครับ ก็จะฝากให้กับพี่ ลี่ด้วยนะครับ <laughs> ที่ หลวงตาเหยียบละเรียบร้อย โอเคเรา เดี๋ยวติดตามขบวนไปเรื่อยๆนะครับตัวขับไป จะพาชมบรรยากาศตรง บริเวณที่หลวงปู่เดิน ครับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเข้า สู่ บ้านท่าไคร้นะครับ เราก็จะเดิน ทาง ร่วมกับขบวนนี้ไปอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นการชื่นชมในบารมีของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ท่านได้เดินทางธุดงค์ผ่านมาทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ วันนี้ครับเพราะบารมีหลวง ตามาถึงที่นี่ละนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงจุดไหนเราจะรายงานไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่จะ เดินทางเข้ามา กราบไหว้สักการะ หลวงตาบุญชื่นนะครับก็รออีกสักประมาณน่าจะถึงประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือใกล้ๆหนึ่งชั่วโมงนะครับจะมาตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ตัวบ้านท่าโพนะครับ ตอนนี้เราก็ไปตามขบวน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูฝั่งด้านนี้นะครับ รถค่อนข้างจะ ติดนิดนึง นี่ครับ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับหลวงตาบุญชื่นได้ เคาะกระหม่อมให้นะครับ
อืมมันยังเร็วนะ
เดินเร็วมากนะครับอายุเจ็ดสิบนะครับหลวงตา กดคำว่าประวัติประวัติหลวงตาบุญชื่นด้วย นี่คือชาวบ้านนะครับที่มารอ ชื่นชมในบารมีหลวงปู่ หลวงตานะครับ
ชื่อ
ตามไทย พี บี เอส นิวส์ สำหรับหลวงตาบุญชื่นเดิมเป็นชาวบ้านเสาเล้า ตำบลพลสวรรค์ อำเภอพลสวรรค์ จังหวัดนครพนม เคยเป็นทหารเกณฑ์และไปสู้รบในสงครามเวียดนามประมาณปี
อันนี้เป็นประวัติ
สองห้าหนึ่งสอง สังกัดพลกองพันปืนใหญ่จังหวัดอุดรธานีและเคยผ่านการฝึกรบพิเศษก่อนปลดประจำการพร้อมเหรียญทหารผ่านศึกแต่งงานมีลูกทั้งหมด
เกี่ยวกับหลวงปู่นะครับเกี่ยวกับหลวงตานะครับ
สี่ คนหลังสร้างครอบครัวได้ขอครอบครัวลาบวชและชอบศึกษาหลักธรรมคำสอนของหลวง
ก็ประวัติหลวงตาบุญชื่นนะครับก็เดิมเป็นชาวจังหวัด นครพนมนะครับเดิม ก็อยู่บ้านเสาเล้านะครับตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมครับ ก็เคยเป็นทหารเกณฑ์นะครับและ ไปสู้รบที่ในสงครามเวียดนามนะครับเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ สังกัดพลกองปืน ใหญ่นะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ และเคย ผ่านการฝึกรบพิเศษนะครับ ก่อนปลดประจำการพร้อมเหรียญทหารผ่านศึกนะครับแต่งงานมีลูกทั้งหมดสี่คนนะครับ หลังสร้างครอบครัวได้ แล้วก็ขอครอบครัวลาบวชนะครับและ ชอบศึกษาในหลักธรรมคำสอนของ
อืม ใคร
อ่า ของพุทธศาสนานะครับหลวงตานะครับ
ชื่อเซเว่นไม่
ก็ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับหลวงตาก็เคยเป็นทหารผ่านศึกมานะครับแล้วก็
ชื่ออะไรไม่เหลือแบบนี้
ชอบปฏิบัติธรรมนะครับใน วัดนะครับแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะครับ
เมื่อเพิ่นขอหวย
ในขณะที่ หลวงตาชืดนะครับกำลังเดินทางจาริกธุดงค์ระหว่างเส้นทาง ภาคอีสานนะครับ และก็ทำให้ได้มีญาติโยม คนได้แวะกราบนิมนต์ขึ้นรถและถวายปัจจัยต่างๆนะครับแต่ว่า หลวงตาไม่รับจตุปัจจัยนะครับรับแต่น้ำนะครับอย่างเดียวนะครับถ้าน้ำนะครับกรณีที่ถวายน้ำนะครับสมมติว่าเอาน้ำมาแพ็คหนึ่งนะครับเรา เก็บไว้อีกขวดหนึ่งนะครับเพื่อไปทำน้ำมนต์นะครับ ก็นี่คือข้อปฏิบัตินะครับสำหรับ ผู้คนหรือทุกท่านที่มา รอถวายน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับ ก็ มาสิบขวดก็ถือกลับบ้านสักขวดหนึ่งนะครับเพื่อไปทำน้ำมนต์นะครับ ก็ตอนนี้หลวงตานะครับก็ด้วยวัยแค่ เพียงเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับหลวงตานะครับ ซึ่งสละทางโลกหันเข้า สู่ธรรม เพื่อหาความสงบ ในชีวิตนะครับ เข้าอุโบสถเป็นพระ และปฏิบัติธรรมจาริกธุดงค์มานานกว่าสิบปีนะครับ และก็จำ
เซเว่นมีขาย
ท่าน รวมพรรษาท่านก็ได้ประมาณสิบพรรษานะครับหลังจากที่
จะสั่งให้เขาจะส่งให้
ได้เดินจาริกธุดงค์ นะครับ เท้าเปล่านะครับเดินธุดงค์เท้าเปล่าจาก ทางภาคเหนือและระยะทางก็ประมาณ ที่ผ่านมาก็ประมาณ สองพัน กว่ากิโลแล้วนะครับถ้า วันนี้ก็มาสู่จังหวัดบึงกาฬนะครับน่าจะ สามพัน กิโลได้นะครับ ที่ท่านได้เดินทางธุดงค์มานะครับ ก็ประวัติท่านก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นชาวจังหวัดนครพนมนะครับ ชอบศึกษาในเรื่องของธรรมะนะครับผ่านการเกณฑ์ทหาร ผ่าน ทหารเป็นพระทหารผ่านศึกมาแล้วนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สิบสอง ที่ผ่านมานะครับก็ จากนั้นเมื่อดูแลบุตรหลานทั้งหมด สร้างครอบครัวทั้งหมด จึงขอครอบครัวลาบวช เพราะต้องการหาหลักธรรมสัจธรรมของชีวิตนะครับ อยากเห็นความสงบในชีวิตเพราะชอบศึกษา ในเรื่องของธรรมะนะครับ ท่านได้เข้าอุปสอุปสมบทนะครับ ก็ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับที่ ผ่านมานะครับ ที่วัดบ้านเกิดจากนั้น ได้แสวงบุญเป็นพระสายป่าธรรมยุทธ์นะครับเดินธุดงค์ไปหลายๆจังหวัดนะครับ ทุกปีจะไปจำวัดตามป่าเขานะครับก่อนนี้ ไปจำพรรษา ในถ้ำ เตียงสิริขันธ์นะครับบน เทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครต่อมา สี่ปีนะครับหลวงตาชื่นกล่าวอีกว่าทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ตั้งมั่นจาริก ธรรมเดินธุดงค์มาจากภาคเหนือ แต่ขาไปขึ้นรถ ไปกับคณะพระธุดงค์หลายจังหลายวัดนะครับ มาปีนี้นะครับ ได้ตั้งมั่นเดินทาง ไปกับด้วยการธุดงค์ จนกลับมาบ้านเกิดนะครับและในปัจจุบันวันนี้นะครับก็ เข้ามาสู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงสิบนาทีนะครับ ถึง ท่าโพเห็นปะ บ้านท่าโพนะครับ เขาแซงไหนบ่เนี่ย
ได้อยู่
เดี๋ยวดูบรรยากาศเดี๋ยวจะ เริ่มแซงขบวนออกไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวต้องไปนั่งข้างหลังแล้วหันหน้ามาทางออกนอกกระจก
ฮะ
เดี๋ยวแซงไปแล้วก็จะเห็นตอนเพิ่นย่างเขาก็สิ
เห็นดิเห็นอยู่
โอ้ตอนไปทางหน้าไหม ความหมาย
นั่นดิไป เขาก็ไปไทยทั้งหน้าคน
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบ้านท่าโพนะครับ ก็หลวงตาน่าจะถึง ถ้าขบวนอยู่ตรงระหว่างนี้ก็น่าจะ ใกล้ๆถึงบ้านท่าไคแล้วล่ะ หาวิธีแซงออกไป เราไปลัด อยู่หน้าโตโยต้า ก็ได้นะครับเดี๋ยวรายงานไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ค่อนข้างอากาศร้อนนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบองศานะฮะตอนนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าใคร จะมาทำบุญกับหลวงตานะครับ มีแต่น้ำเท่านั้นนะครับที่หลวงตารับนะครับจตุปัจจัยทุกอย่างไม่รับนะครับถ้าน้ำมา หนึ่งลัง หรือหนึ่งแพ็ค ก็ถือครับ ถือกับขวดใดขวดหนึ่งนะครับเพื่อไปทำน้ำมนต์นะครับ อันนี้เป็นข้อปฏิบัติระหว่างการเดินทาง ลูกศิษย์ลูกหาได้แจ้งมาว่าถ้าสมมติว่าถวายน้ำสิบ ขวดก็ถือไปถือกลับออกไปอีกขวดหนึ่งเพื่อไปทำน้ำมนต์นะครับ อาจจะไปทำน้ำมนต์ดื่มกินก็ได้ไปทำน้ำมนต์อาบก็ได้เพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็รถค่อนข้างจะติดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก่อนถึงตัวศาลากลางจังหวัดนะครับประมาณอีกไม่เกิน น่าจะประมาณสามกิโลหรือสี่ สามกิโลนี่นะฮะ รถค่อนข้างจะติดอยู่นะครับ ตอนนี้ถนน บริเวณขาเข้าจังหวัดบึงกาฬได้แบ่งออกเป็นสองเลนโดยปริยายนะครับ มีแต่รถมีแต่รถ <laughs> อ่านี่ ข้างหนึ่งก็จะเหลือเลนเดียวนะครับที่จะเข้า เดินทางไป ทางอำเภอบุงค้านะครับ ขาเข้าจังหวัดบึงกาฬเหลืออีกสองเลนนะฮะ เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กำลัง เคลียร์พื้นที่แล้วก็เดินตามหลวงตานะครับ อายุเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบเอ็ดปี สิบ พรรษา นะเห็นปะ พรรษานี่ก็คือ คณะที่เดิน ตามหลวงตานะครับแล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่หลวงตาได้ เดินนะครับ ขนาดคนหนุ่มๆอายุประมาณสามสิบ สามสิบสามปีสามสิบปีก็ยังเดินไม่ทันหลวงตานะครับหลวงตาค่อนข้างจะเดินเร็วมากนะฮะ เมื่อเช้านี้ออกจาก ชัยพรมาประมาณแปดโมงเช้า ก็ตอนนี้ถึง บ้านท่าโพ นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย อำนวยความสะดวกระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็น กลุ่มชาวบ้านนะครับที่มารอ การบูชานะครับหลวงตา ขอรับมีชื่นชมหลวงตานะครับ สองข้างทางจะมีเจ้าที่หน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกไประหว่างทางนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะใกล้ ถึงคณะถึงหลวงตาแล้วนะครับที่กำลังเดิน เห็นไหมครับชาวบ้านนะครับ นี่ก็คือ หลวงตากำลังเดินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดินเร็วมากนะครับหลวงตา โอเค เดี๋ยวเราไปรอที่ฝั่งด้านหน้าโตโยต้า นะครับน่าจะอีกประมาณ บ่ายสอง โมงน่าจะถึงตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ประมาณบ่ายสองโมง ตอนนี้เมื่อกี้นี่ที่เดินมา บ่ายโมง ก็ได้ประมาณกิโลหนึ่ง ตอนนี้บ่ายโมงสิบหก จากตอนนี้จากนี่ถึงจังหวัดบึงกาฬก็ สิบกิโล ก็สิบ เฉลี่ยประมาณสิบห้านาทีต่อหนึ่งกิโลนะครับที่หลวงตาบุญชื่นนะครับที่ ท่านได้เดินธุดงค์นะครับ ก็ จากบ้านท่าโพออกไปจังหวัดบึงกาฬก็อีกสิบกิโลก็เอาสิบห้ากิโลสิบห้านาทีนะครับคูณกับสิบ นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นี่ที่จังหวัดบึงกาฬอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สองชั่วโมง
นี่ก็คือภาพบรรยากาศหน้าบริเวณโตโยต้าบึงกาฬนะครับที่ หลวงตาบุญชื่นนะครับก็กำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่เหล่าพนักงานของโตโยต้านะครับ มารอ สักการะหลวง ตาบุญชื่นนะครับ ก็ตอนนี้ขบวนกำลังเดินทางมาถึงแล้วครับ ไม่รับจตุปัจจัยนะครับรับแต่น้ำดื่มเท่านั้นนะครับ
กระเป๋าเงินกับหมวก ท่านผู้ใดมีเอาหมวกนะครับได้ผมประหยัดนะครับเด้อประหยัดกระเป๋าเงินกับหมวก
นี่ก็คือภาพบรรยากาศหลวงตากำลัง
ร่วมด้วยช่วยกันในกิจกรรมครั้งนี้ครับ ผมต้องประหยัดแจงไว้โอ้ย
เสียง สวัสดีครับ
ผู้จัดการนั่งเลยเดี๋ยวจะแจ้งให้ ปัจจัยไปรับนะครับ ยืดตัวตรงเลยครับ ยืดตัวตรงเลย เออรับโชคยืดหน้าตาหล่อๆหน่อย ขอครับผู้จัดการครับ
ครับสวัสดีครับ ก็หลวงตาก็เดินทาง ต่อนะครับ ก็ตามเส้น บริเวณถนนด้านในนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ที่ เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ